คลิปนี้ผมบอกเลยนะครับ เมียผมเห็นเมียผมด่าแน่นอน ว่าทำไมถึงกินอาหารไม่รักษาสุขภาพเช่นนี้ อ๋อครับมาแล้วครับ
ถึงแล้ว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 
ตอนนี้เราอยู่ที่ Rain HIll นะครับ ปากซอยสุขุมวิท 47 นะ เรากำลังจะไปร้าน
Lola
Kitchen
Kitchen
ไอ้คำว่าโลล่าเนี่ยนะ มันเป็นภาษาฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
แปลว่า
คุณย่า นะเราจะกินร้านอาหารคุณย่าครับ
นะ คุณย่าอาหารคุณย่าคุณยายนะฮะ
ก็ตามคอนเซปต์นะเหมือนที่เราบอกว่าช่วงแรกๆเราจะไปกินอาหาร AEC วันนี้เราก็เลยจะไปกินลองกินอาหารฟิลิปปินส์ดู
นะลุงไต่จะบอกผมว่า ไปดำน้ำมาบ่อย
ใช่ใช่
ฟิลิปปินส์นะ
ไปฟิลิปปินส์มาสัก 5-6 ครั้งละ
ได้เมียไหม
<laughs> ข้ามไปเรื่องอื่นเลย
<laughs> แหมอย่าเอาความจริงมาพูด
<laughs>
อ่ะ คุณไต่เคยมาร้านนี้ไหม
ยังไม่เคยเลยคือพูดจริงๆยังไม่เคยกินอาหารฟิลิปปินส์ที่เมืองไทยเลย
โอเค
นะครับ
ร้านนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับนี่เลย สถานทูตฟิลิปปินส์นะ
ตอนนี้โดนฟิลิปปินส์แพ้ละ
สถานทูตฟิลิปปินส์เลยว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นถิ่นของคนฟิลิปปินส์เลยอยู่ทำงานตรงนี้เลย ร้านเนี่ยอยู่ค่อนไปทางสุขุมวิท 49 นะฮะ
เวลามาเราก็จอดรถได้ที่เรนฮิลนะตรง
เรนฮิ ลปากซอย 47นะ
ปากซอย47แล้วเราก็เดิน
ร้านไม่มีที่จอดรถนะโอเคเดี๋ยวเรารีบๆเดินไปเลยหิวแล้ว
โอเค
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน Lola Kitchen แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
นะบรรยากาศ
cozy
นะ
สบายๆแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นฟิลิปปินส์นะครับซึ่ง
แล้วคุณต่ายเคยไปฟิลิปปินส์ผมเคยไปเหมือนกัน 20 ปีมาแล้ว
โอ้ผมไปบ่อย 6-7 ครั้งละไปทั้งมะนิลาทั้งเซบูทั้งนาคอสแล้วเคยไปเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งเรียกว่ามาลาปาสคัว
จำอะไรไม่ได้เลย ไปดำน้ำ
ไปดำน้ำทั้งหมดคือไปดำน้ำ
ไอ้มาลาปัสกัวนี่ก็เคยได้ยินชื่อนะฟังรายการของลีหมิงอะ
อ่า อ่า
รู้จักลีหมิงไหม
รู้จักเขาดำน้ำเหมือนกัน
นะ ลีหมิงดำน้ำใช่ไหม
มาลาปัสคัวทีเด็ดคือมันจะมีฉลามแบบหนึ่ง
อ่า
เจอเฉพาะเจอง่ายที่สุดคือที่นี่เขาเรียกฉลามหางยาว
เออมันเป็นยังไงฉลามอะไร อ๋ออ๋อที่หางมันข้างบนยาวๆอะนะ
ยาวเลยหางตัวกับหางเนี่ยช่วงตัวจะสั้นกว่าช่วงหางหางจะยาวกว่า
อ๋อ อ๋อแล้วไงกัดคนไหม
อ่า ไม่กัด
ไม่กัดนะ
เพราะถ้ากัดคงไม่มาอยู่ตรงนี้ละ
<laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่ฟิลิปปินส์ของผมที่จำได้มากๆคือการดำน้ำอาหาร
ถึงฟิลิปปินส์ไหม
<laughs> ถึงใต้ทะเลฟิลิปปินส์เลย
ฟิลิปปินส์เนี่ยมันมีภูมิประเทศที่แตกต่างกับประเทศอื่นๆใน Southeast Asia นะ
ใช่ คือมันไม่มีชายแดนที่เป็นแผ่นดินเนี่ยติดกับประเทศอื่นเลย คือประเทศเป็น isolate โดย isolate โดยน้ำแล้วประเทศเนี่ยเป็นเกาะ เกาะเยอะแยะไปหมดเลยเขาบอกว่าเป็นเมือง7,000เกาะ
เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนี่
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ ไม่ใช่แล้วอีก
เวลาเป็น tourist เนี่ยเขากินอะไร
เริ่มต้นหน่อย เขาจะมีอาหารอย่างหนึ่งที่เขากินช่วงเทศกาลหรือเฉลิมฉลอง
อืม
ก็คือหมูหันฟิลิปปินส์ที่เขาเรียกว่า
อ่า Lechon
Lechon
ไอ้ lechon เนี่ยผมสงสัยเขากินเฉพาะหนังเหมือนกับคนจีนป่ะ
อ่า โอ้ยกินทั้งตัวเลย
อืม
เคยไปครั้งหนึ่งสัก8 คน 10 คนเนี่ย ยกมาตัวหนึ่งเราก็แบบเฮ้ยมึงจะแดกหมดเหรอกินหมดเหรอ
เป็นไงฮะ
ซากก็ไม่เหลือครับ
ซากก็ไม่เหลือครับ
เหลือแต่อะไรที่มันคาบดีกว่าจะไม่ได้มันเป็นแอปเปิลหรือ
อ๋อเหมือนกับที่ดูในหนังฝรั่งใช่ไหมหมูต้องมีอะไรคาบอยู่ในปากใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เหลือแต่ลูกนั้นอีกลูกหนึ่งกับหูมันมั้งถ้าจะไม่ผิดที่ฟิลิปปินส์เนี่ยความแปลกอันหนึ่งที่ผมไปเจอคือ
อ๋อ
ตอนไปถึงสนามบินขากลับนะที่สนามบินนะเฮ้ยจะมีคนไปเหมือนร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเขาแล้วไปซื้อไอติม
อ่า อืม อืม
แล้วก็พันพันหนังสือพิมพ์แล้วเหมือนแพ็คขึ้นเครื่องไปหมดเลยตอนหลังเลยมารู้ว่าไอติมเผือกเขาดังมาก
เออ อ๋อเหรอ
เออไอติมเผือกแล้วเป็นไอติมเผือกแล้วไม่ได้เป็นยี่ห้อประหลาดนะคือวอนี่แหละ
อะ
เขาโอ้โหขนซื้อกันคนหนึ่ง
Asian Delight อ่ะ
Asian ไม่ใช่ Asian Delight ก็คือเหมือน
ก็ไอติมเผือกไงบอก Asian Delight
ถ้าของไทยไอ้ของไทยเรียก Asian Delight ที่เป็นแท่งใช่ไหมแต่นี่เป็นไอติม
ไม่ใช่อ่า อ๋อสกูอ๋อสกู
สกู๊ปอ่ะเออแล้วเขาซื้อเป็นทั้งถังกลับไป
เอางั้นเลย
แล้วเขามี limit คนหนึ่งซื้อได้ไม่เกินสี่กล่อง
เหรอ
เออ
เออแปลกดีเว้ยวันหลังไปนี่ซื้อกลับมาฝากหน่อยนะ
วันหลังไปซื้อก็มาฝาก
ซื้อไอติมกลับมาฝากโอ้
แต่ไม่รู้จะเมื่อไหร่จะได้ไปนะไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ไปนะ
ย เออทำไมเมียไม่ไปอ่ะ
เออ อีโควิดครับพี่
อ๋อ คิดว่าเมียไม่ให้ไปหาเมียน้อยนะฮะ
อยากไปเมียน้อยฟิลิปปินส์บ้าแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวนี้เราสั่งอาหารไปหลายอย่างนะ
ใช่ ใช่
อันดับแรกเลยก็คืออาหารที่เราเรียกว่าบูลาโล นี่เขาแนะนำทางร้านเขาแนะนำนะบูลาโลเนี่ยเขาเป็นเนื้อเขาบอกมาจากส่วนขาหน้า
อ่า ช้าง
มาทั้งกระดูกแล้วก็ไขกระดูกเลย
อ่าอ่าโอ
เขาบอก้ว่าไขกระดูกเขาอร่อยมากเอาหลอดดูดดูดได้แบบเออเป็นยังไงวะ
อ่า ดูไข่กระดูกเนี่ยเหรออ่าโอเค
ใช่ อีกอันหนึงเนี่ยเรียกว่า Kare Kare นะฮะ Kare Kare เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับหมูนะหมูติดหนังติดมันมา
อ่า อ่า
อยู่ในซอสถั่วแล้วก็กินกับกะปิ
อ๋อเหรอ
อันเนี้ยผมสงสัยมากเลยว่าอร่อยแค่ไหนใช่
ว่าจะเป็นยังไงซอสถั่วนี่มันจะเหมือนในน้ำจิ้มสเต๊ะเปล่าวะ
เหมือน นั่นน่ะสินั่นน่ะสิต้องลองนะ
อ่านะโอเค
อีกอันนึงเรียกว่า crispy pork sisig
sisig
sisig ที่แปลว่าเมาเรือ
<laughs> ไม่ใช่ อ่า
crispy pork sisig อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาบอกว่าทำจากหมูกรอบ
หมูอ่า
กับหูหมู
อ่าแล้วสึกจะมีตับด้วยนะ
แล้วก็อยู่เนี่ย มีตับอยู่ในผสมผสมไม่รู้เป็นยังไง
เดี๋ยวลองดู
เขาบอกว่าอร่อยนะ
เดี๋ยวลองดู
อันสุดท้ายเป็นอาหารที่แบบอาหารบ้านๆเลยเรียกพะโล้
อืม น่ะ
adobo
Adobo
adobo Photoshop เคยได้ยินไหม
Adobe 5 บาท 10 บาทเอาหมดเลยนะ
นะโอเค
โอเค Adobo นี่มันมีทั้ง pork ทั้ง chicken นะวันนี้เราสั่ง
ใช่ใช่เหมือนพะโล้เหมือนพะโล้
chicken มา chicken adobo
โอเคก
โอ็เค
ประมาณนี้แล้วที่เหลือก็จำไม่ได้แล้วนะฮะ
อ่าเดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้กินอะไรบ้างรสชาติเป็นไง
เดี๋ยวลองดู
This one is kare kare.
Kare kare หมูกับแกงซอสทูแล้วใส่กะปิ
ถั่วแกงถั่ว
จานต่อไปมาแล้
มาแล้ว
ว
This one is our very own bulalo.
บูลาโล
บูลาโลอ๋อไอเนื้อ
Bulalo.
ใช่ เนื้อกับไขกระดูกเนื้อไขกระดูกวัว
ซุปเนื้อ ไข่กระดูกเนื้อ อ๋อ and
Fish sauce.
What is that?
fish sauce
Oh, fish sauce.
And we can mix together.
โอเค and what is this?
Ah, this is calamansi.
Calamansi
Calamansi, that's right.
Calamansi นี่น่าจะเป็นส้มจี๊ดนะเมืองไทย
ส้มจี๊ดส้มจี๊ดนะ
เคยเห็นตอนที่ไปฟิลิปปินส์น่ะอาหารทุกจานเขาจะเสิร์ฟคู่กับเหมือนมะนาวบ้านเราอ่ะแต่เขาใส่ calamansi หรือส้มจี๊ดนี่มาด้วย
ได้ โอ้มีเสียงมีเสียงมีเสียงหันไปก็มองดู
เอามาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะ
มาแล้วอันนี้คือ crispy pork sisig
Yes, our crispy pork sisig.
อ่าคือ
ว้าว
So we have our very own egg, and then we can mix now.
เอา mix now
Yes, mix.
โอเค
โอเค we do mix first อืม
อุ้ยหอม
เออจริงเอ้ยมันกลิ่นอะไรอุ้ยหอม
หอมหอมหอม
กลิ่นเหมือนอาหารเม็กซิกันเว้ย
เออ ใช่ใช่
อ่ะ
อุ้ยอันนี้หอมมาก
มาอันนี้
อันนี้หอมมาก อันนี้เป็นเนื้อสามอย่าง
ชิป เฮ้ย
หมูกรอบ เนื้อวัว และก็เนื้อหมู
เนื้อหมู เดี๋ยวเรามีไก่อีกอย่างหนึ่ง
ประเทศเขาเป็นเกาะแต่ทำไมมีแต่เนื้อ
<laughs> เนื้อกับหมู
เนื้อกับหมู
คล้ายๆนี่นะฟาฮิต้านะของอาหารเม็กซิโกอ่ะ
อ่า
เม็กซิกันอ่ะเดี๋ยวลองชิมลองชิมลองชิม
ลองชิมดูชิมดูชิมดู
แค่กลิ่นเหมือนหน้าตาคล้ายๆไม่ใช่เลยกลมกล่อมด้วยความกรุบกรอบของ
หมูกรอบ
หมูกรอบเพราะมันน่าจะหูหมูกรุบอะไรหรือเปล่า
อืม
ก็มีพวก หอมใหญ่กับ ไอ้ผักอีกอย่างนึง identify ว่าพริกหวาน
พริกหวาน อ่า
พอกินเข้าปากมันได้ความหวานของผักด้วย
อืมโอ้
อร่อยอร่อยเลย
สมกับที่เขา recommend ไหม
เราไม่คอมเมนต์เลย
อ่า
ดีมากดีมากอันนี้
เดี๋ยวลองชิมบ้าง
เป็นไง
อุ้ยกรอบ
กรอบ เหมือนอะไรเหมือนอะไรก่อนนะมา
เผ็ดด้วย <laughs> เติมพริก
อ๋อเจอพริกเหรอ
<laughs> อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยเลย
ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครเออไม่ได้
เออ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆจริง
This is our chicken adobo.
Adobo
not Adobe นะ
Adobe.
Adobe
<laughs> โอเค Adobo นี่แหละอาหารที่เป็นอาหารคุณแม่
โอเค อาหาร comfort food ใช่ไหม
comfort food นะคุณแม่
อืม
จริง ๆ ร้าน Lola Kitchen นี่ก็คือครัวคุณย่า ครัวคุณยาย
อ่าใช่
ก็เน้นอาหารที่เป็น comfort food อยู่แล้ว เรามาชิมกันว่า
อ่า
คุณแม่คุณย่าคุณยายของฟิลิปปินส์เนี่ยเขาทำอะไรให้ลูกเขากินบ้าง
ของฟิลิปปินส์ มาลองกันว่าพะโล้เป็นไงพะโล้ฟิลิปปินส์
อ่า นิ่มไหมฮะ
ติดกระดูกว่ะ <laughs> นิ่มมันน่าจะนิ่มอยู่ในติดกระดูก
<laughs> เป็นไงฮะ อาหารคุณแม่
ประสบการณ์ใหม่ถึงรสชาติ
มีแม่ใหม่
ไม่ให้แม่มาประสบการณ์ใหม่
อ๋อ
พอเห็นแล้วเราก็ expect รสชาติแบบหวานๆเค็มๆมันกลายเป็น
อ่า
รสบางๆหน่อย
อ่าฮะ
มีความเค็มนิดๆ comfort
เหรอ ลองนะฮะ
เป็นไงบ้าง
รสชาติอ่อนๆ
อืม
อ่อนๆนะครับเป็นอาหารประเภทที่แบบกินเพื่อสุขภาพกินได้ทุกวัน
อืม
นะสุขภาพนี่คือเกา
สุขภาพหมอด่าอีกแล้วสุขภาพหมอด่าไปอีกแล้ว
นะถ้าคุณกินไก่ทุกวันนะฮะเกาจะแดกนะฮะแต่รสชาติมันอ่อนๆนะคืออาหารที่แบบเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
นะ เหมือนที่เขาบอก comfort food น่ะกินง่ายๆคุณย่าทำให้กินนะกินที่บ้านทุกวัน
อืม ใช่ใช่ เขาบอกว่าเมนูเนี้ย Adobo เนี่ยแต่ละบ้านรสชาติไม่เหมือนกันนะใช่
อ๋อเหรอ แต่เมื่อกี้อันหนึ่งที่ผมอ่านมาไอ้อ่านในเมนูคือเขาบอกใส่ vinegar ด้วยนะ
อืม
ไม่แน่ใจอยู่ในตัวน้ำมันหรือเปล่ายัง
ใส่นิดหน่อย อยู่ในน้ำ
กินไม่เจอ
อ้าวครับเมนูต่อไปครับคุณไต่ต้องลองบูราโร่แล้วฮะ
มาบูราโร่ครับบูราโร่ไป
ขาหน้าของวัว
อืม
อืม
ขาวัวไปตุ๋นนะแล้วก็มีใส่บักทอยบักทอยเรียกว่าอะไรนะ
อืม ปอกจอยผักจอย
อืม ข้าวโพดเดี๋ยวลองกินดูเข้มข้น มีรสชาติของเนื้อวัวออกมาเต็มคำเลย
อืม โอ
แล้วก็มีความมันของน่าจะเป็นไขกระดูกที่เขาพูดถึงนี่แหละ
้ อ๋อ อร่อย เฮ้ยรสชาติมันกลมกล่อมมาก
นะแล้วมันมีไอ้ตามมาปลายๆเนี่ยอะไรสักอย่างหนึ่งนึกไม่ออก
เออ รสชาติของกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมทอด
ทำไม
กระเทียมทอด
ผมว่ารสชาติแปลกๆไอ้รสชาติมันคุ้นๆติดปากอยู่
อ่ะเรามาลองกินดูในส่วนที่เป็น
เนื้อแต่
เนื้อบ้างนี่เขามีเครื่องต้มยำมาให้ด้วย
เขามีเครื่องด้วยเครื่องต้มยำมาให้ด้วย
เครื่องต้มยำนะ
เผื่อกินแบบ MK
เออ
จะเอามีดมาตัดเปื่อยออกมาเลย
อ่า อ่า
ดูความ
เลยจับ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 เลย
เฮ้ยนี่มันไข่นี่
ฮะ
มันไข่นี่ไม่ใช่เนื้อ
เนี่ยถึงขนาดต้องขยับแว่นลงมาดูเลยนะฮะโอ้ลุง
กูจะมองพลาด เพราะระยะอันนี้จริงๆกูมองไม่เห็นแล้วครับ
โอ้ยตายแล้วลุงเอ้ย
เอามา
อ่า
นี่นะ
อืม
อร่อย
อืม
เหมือน มันแก้วเปื่อยๆมันนุ่มๆแต่จริงๆเป็นไข่นะ
โอ้ อ๋อเหรอ
รสชาตินี่รสชาติของเนื้อวัวแต่เป็นไข่ของมัน
โอ
ค้ล้ายๆไข่ตุ๋นนุ่มๆมีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
อ่ะจริงเด้ หมดแล้ว
หมดละอ่ะ
นี่นะฮะ
สงสัย
คุณไต่เขาควักของดีไป
รู้ตรงกลาง ไอ้รู้ตรงกลาง
ควักของดีไปกินหมดแล้วชิมอันนี้แหละ
เยี่ยมจริงๆ
ละลายหายไปเลย ละลายหายไปเลย
ละลายหายไปเลย
แล้วเนี่ยช้อนกลางครับ
อันนี้มึงตื่นเต้นจัดมึงอยากกินจัด เลย
Excuse me, we have another spoon. เนื้อลองปลาที่เป็น
ลองตรงนี้นะ
ชิ้นเนื้อดูบ้างนะ เนื้อนะฮะ เวลาคนเขาทานเนื้อกันเขาต้องการหาว่ามันนุ่มแค่ไหนใช่ไหมนะผมลองดูนะฮะ
อืมใช่ ครับ
มัน firm
มัน firm
firm
แล้วไงรสชาติ
มันสกัดมาก
อืม
รสชาติเข้มข้น
อืม
จริงๆอ่ะรสชาติมันคล้ายๆอาหารจีนนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่ามีติดฝรั่งเล็กน้อยคุณเสิร์ฟที่บ้านเนี่ย
เอา
ใครๆก็ไม่รู้หรอกว่านี่อาหารฟิลิปปินส์
อ๋อ
คิดว่าอาหารจีน
อ๋อคิดว่าอาหารจีนสูตรบ้านเราโอเค
ใช่ใช่ใช่อร่อยอร่อยอร่อย
โอเคโอเค
A few minutes later.
คุณไตรู้แล้วใช่ไหมว่ารสชาติมันเหมือนอะไร
เมื่อกี้งี้อยู่
อ่า
ติ้งคิดออกแล้ว คล้ายๆซุปหางวัว
อ่า
รสชาติคล้ายๆซุปหางวัว
อ่าแต่มันน้อยกว่า
มันน้อยกว่า
ซุปหางวัวเนี่ยจะมันย่องเลยตัวนี้มัน
ย่องเลยแต่นี่มัน
light กว่าแล้ว
ใช่แต่ก็ยังได้ความเข้มข้นของรสชาติเนื้อวัว
อ่า
แล้วก็ความที่ทีเด็ดก็คือไขกระดูกที่นุ่มๆแย่งกิน
นะซึ่งต้องแย่งกันกินนะ ผมอยากให้คุณไตลองนี้บ้าง
อ่ะ
เนี่ย Kare Kare
กะเรกะเรอันนี้นะมันเป็น
หมู
หมูอยู่ในซอสถั่ว
แต่ต้องกินกับกะปินะนี่
ไหนกะปิกะปิยังมาด้วย
ต้องกินกับกะปินะฮะ
นี่หมูมันมาทั้งขาใหญ่ๆอะนะมันเป็น
มาทั้งลำๆเลย
เออมันเป็นขาหมูมา
หนังเหนิงมันเมินมาหมด
นี่นะ กินกะปินิดนึง
เป็นไงฮะรสชาติแปลกใหม่ไหมฮะ
อร่อยมากๆอร่อยมากๆมีความซอสถั่วคล้ายๆน้ำสเต๊ะ
หืม อืม
แล้วก็มีเค็มของกะปิตัดเข้าไป หมูก็ นุ่มกำลังดีคือไม่ได้นุ่มมากมันได้
อ่า
texture ของหมู
อ่า
อร่อย
นี่นะฮะกะปินะฮะ โอ้ยกะปิกลิ่นตี ตีจมูกเลย เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆคือ
เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริง
รสชาติแปลกมาก
อืม
แปลกมากคือกะปิเนี่ย ผมรู้สึกถึงแกงเลียงครับ
อืม
รสชาติมันมีหินแบบแกงเลียงอยู่ก็คือกะปินั่นแหละแกงเลียงใส่กะปิ
อืม อืม บางๆนะแต่นี่มันกลิ่นอ่ะ
หมูที่เป็นหนังแล้วก็มันเด้งดึงดังเหมือนหมูสามชั้นอ่ะ
อ่า
ตุ๋นมาพอดีเลยนี่คืออาหารแปลกใหม่ที่ผมท้าทายให้มาลองเลยนะ Kare Kare นะ คือ อย่างตัวเนี้ย crispy pork sisig เนี่ย
อืม
อันนี้อร่อยแบบอร่อยเลยอร่อยเลย Kare Kare นี่แปลกใหม่มากนะ
แล้วรสชาติเข้มข้นด้วยเข้มข้น
ส่วน เข้มข้นแปลกใหม่มากคุณอาจจะกินไม่หมด คุณน่าจะเก็บไว้กินวันพรุ่งนี้ได้
อืม
เพราะความเข้มข้นมันทำให้คุณกินไม่หมดนะฮะ
อ่า
Adobo อันนี้รสชาติสบายสบายสบายปากนะฮะและสุดท้าย Bulalo นะฮะ
เช่นเดียวกัน
Bulalo เนี่ยก็รสชาติ comfort
คอมฟอร์ต
ผมเดานะ น่าจะเป็นอาหารกินแก้ส่างเมา
เออได้นะ ตอนเช้าร้อนๆ
ตอนเช้า มึนๆมานะกินนี่เข้าไปมัน comfort มัน ผ่อนคลายอ่ะ
สวัสดีครับคุณมาร์ค
สวัสดีค่ะคุณ Tan.
The food is really great.
Thank you. First, thank you for coming. And Lola's Kitchen is a Filipino restaurant
อ่าฮะ
built
อืม
for about 9 months ago.
อ่าฮะ
Lola's,
Oh, just 9 months ago.
yes, we just opened last January.
โอ
It
Oh, this is
้
is.
very new.
And the owner of the restaurant is also a Filipina
อืม อ่า yeah
married to a Thai businessman.
อ่าฮะ
And of course, the Filipino restaurant is growing here in Bangkok.
อืม
We want to cater our food to the Filipino and to our family and friends in Thailand.
Alright. อ่าฮะ อ่าฮะ Of course, the Lola Kitchen is one of the choice, and can you recommend any other else?
Mhm. Mhm. We have also another Filipino restaurant
อ่าฮะ
named Viva Filipinas.
Viva Filipina
Viva Filipinas is same owner with the Filipino owner, and then it is located in Payathai.
อ่าฮะ พญาไทโอเค
Payathai, yes, it's one
Ah, okay.
โอเค
also the restaurant.
I heard that it's in the hotel, right?
Yes, it is located in Akara Bangkok Hotel.
อัคราบางก
Akara
Akara Bangkok.
Bangkok.
อกโอเค
All right.
Yes, it is.
บนถนนพญาไท
Yeah, Thai, yeah.
So the foreigners, Filipino, Thais, you can enjoy and you can come every day.
อ่าฮะ โอเค
We are open.
โอเค โอเค Thank you very much คุณมาร์ค for the information and then
Mm. But before that, we have a treat for both of you.
Okay, that's great.
Yes, we
Dessert time.
Dessert time.
dessert time, we have the special for you. It's halo halo.
Hello, hello.
And another one is Brazo de Mercedes.
Not hola hola, not
No, <laughs>
hello hello
it's halo halo.
hello hello.
It means mix sweet.
And Brazen the Mercedes-Benz?
Brazo Mercedes. Brazo de Mercedes. Yes, yes, it is.
Brazen the
So very luxurious.
very luxury.
<laughs>
<laughs> Yes.
โอเค Thank you คุณมาร์ค
Okay. Thank you, Hap.
ครับผม
Thank you.
ครับอ่า
อ่า
This one is our Brazo de Mercedes.
This one, Brazen the Mercedes
Mercedes เบนซ์เนี่ยเหรอ
Benz.
<laughs> โอเค
<laughs> Where is the star? <laughs>
โอเค
Okay.
Let's try it.
The egg is the egg white,
อ่าฮะ
เล็กไว้อะฮะ
and then the yellow one is the egg yolk, sweetened egg
Yes. อ๋
โอ
yolk.
อไข่ขาวอยู่ข้างนอก
้ ไข่ขาวกับไข่แดงครับ
ไข่แดงอ้าวมาเราจะทดลองกิน Mercedes ดูว่าเป็นรสชาติยังไงเขาบอกนี่ไข่ขาวนะสีเหลืองเป็นไข่แดงเดี๋ยวลองชิมดูแน่นอนกินแบบเราเราต้องกินทั้งสอง part นะอ้าวลองดูนะ
อ่า
ไข่ขาวรสชาติเหมือนมาร์ชเมลโล่
อ่า
เป็นมาร์ชเมลโล่แบบเนื้อแน่นๆส่วน้
โอ
ลงไข่แดงเนี่ยไข่แดงคล้ายๆทองหยอดเหลวๆแต่หวานกว่ามากๆมีกลิ่นไข่แล้วก็หวานกว่ามากๆบอกได้อีกแล้ว
โอ้ ตายแน่กู
หมอได้
ไม่หวานขนาดนั้นไม่หวานขนาดนั้น
โอเค
คุณบอกเหมือนทองหยิบทองหยอดใช่ไหม
ทั้งยิ้มทั้งหยอด
ทองหยิบทองหยอดไทยหวานกันนี่เยอะเหมือนสังขยาแต่ไม่เหมือนสังขยา
อ้าวอ้าว
texture คล้ายๆสังขยาแต่รสชาติไม่เหมือนสังขยาเป็นรสชาติที่หาไม่ได้จากขนมอื่นเลยนะ
อ้าวเหรอ อ่า
เป็นรสชาติเฉพาะตัวมาก
เอานี่มึงอร่อยมากนะมึงซัดเข้าไปแบบ หมอครับ
อย่า คลิปนี้ผมบอกเลยนะครับเมียผมเห็นเมียผมด่าแน่นอน ว่าทำไมถึงกินอาหารไม่รักษาสุขภาพเช่นนี้ <laughs> รู้แล้วเหมือนซาลาเปาลาวา
เอ้ยใช่
รสชาติเหมือนซาลาเปาลาวาเลย
ใช่ใช่ใช่ซาลาเปาลาวาส่วนไหนฮะ
สีเหลืองอ่ะเหมือนซาลาเปาลาวาเลย
อืมใช่ เฮ้ยเพิ่งได้กินเปลือกส้ม
นะเข้ากันไหม
เรื่องเฮ้ยเข้ากัน มีเปรี้ยวๆนิดนึงมาตัดมีกลิ่นส้มนิดมาตัดทั่วอร่อย
ใช่ เฮ้ย
คนชอบกินของหวานมาเลยชอบแน่นอน
เยี่ยมจริงเยี่ยมจริง
เนี่ยจริงๆวันนี้ได้ไปหลายอันวันนี้ได้ไปหลายอันนะรถ
ขอบคุณนะครับน้องโบโบนะครับที่ผมขอยืมท่ามาใช้นะฮะ โอ้อันนี้เราแอบมาดูในครัวเลยนะฮะเขากำลังทำฮาโลฮาโลนะครับแม่ครัวเรานี่เป็นชาวฟิลิปปินส์นะฮะอยู่เลยนะฮะ เอาน้ำเชื่อมจากอาหารที่เหลือแล้วไม่ใช่ <laughs> จากคาราเมลคัสตาร์ดนะครับราดลงไป มาแล้วครับคุณไต่ครับ ขนมหวานจานสุดท้ายของเรา
โฮลาโฮลา
ฮาโลฮาโล
ฮัลโหล
This is our halo-halo.
ฮัลโหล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 เห็นเขาบอกว่าแปลว่า mix นะ halo ก็ mix ก็
นี่คือไอศครีมรวมมิตร
mix มัน
แต่ความต่างของไอศครีมรวมมิตรเข้าไอศครีมรวมมิตรไทยคืออันนี้เลยฮะ คาราเมลคัสตาร์ดครับ
แล้วข้างล่างมีอะไรสีม่วงๆก็ต่างกันมาอีกนิดนึงนะ
นั่นก็ไอติมมันม่วงฮะ
ไอติมมันม่วงไม่ไอติมเหรอ
ไอติมมันม่วงฮะ
เออ
คุณไต่ลองชิมดูครับว่าเหมือนกับที่กินที่ฟิลิปปินส์หรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาชิมนะอ่ะโอ้ โอ้ มันเซาะลงมายากเลยนะ ขอผิวๆก่อนแล้วนะครับ ไม่จืดอ่ะไอ้ตรงขาวๆที่เราเห็นเนี่ย ร้านผมเข้าใจว่าจะเป็นแบบน้ำกะทิหรือน้ำเชื่อมอะไรหวานๆไหมนมครับท่าน
โอ้
เดี๋ยวสงสัยต้อง mix ให้มันดีๆก่อนรสชาติยังไม่แน่ใจมากเพราะยัง mix ไม่ทั่วแต่ที่แน่ๆถ้ากินโฮลาโฮล่าแล้วเนี่ยเละแน่นอน <laughs> เลอะเทอะแน่นอน
เออ
กลัวมือเลอะ เอามา
โอ้โหน่าอะไรฮะเป็นพวกผลไม้เชื่อม
ขนุน
โอ้เฮ้ยทำไมขนุนดำดำ
น้ำนี่มันขนุน
อันนี้ผมแนะนำนะฮะ เวลากินนะฮะใส่จานรองฮะ
เออจริงอ๋อ
โอ้
น้ำเชื่อมอยู่ตรงนี้
ขอโทษนะครับหมอครับ <laughs> วันนี้นะครับพวกผมนะฮะเบาหวานกินแน่นอนนะฮะ ไอศกรีม ไอติมข้างบนเป็นไอติมกะทิครับ
อืม
เป็นประสบการณ์ที่ กินยาก
กินเยอะ คาดหวังความเลอะเทอะครับวันนี้
อ้าวไอติมมันม่วงโอ้โหอะไรวะ ไอติมมันม่วงฮะ
มันไอติมหรือมันม่วงนะมันม่วงใช่ไหม
มันม่วง ไม่ใช่ไอติมฮะ มันม่วงมันม่วงบด
มันม่วงเลยใช่ไหม หวานไหมอะเชื่อมาไหม
ไม่หวานเท่าไหร่รสชาตินุ่มนวล
นุ่มนวลโอเค
อันนี้ฮะ
คัสตาร์ด
คาราเมลคัสตาร์ด
โอ้ไม่ใช่เต้าหู้
คาราเมลคัสตาร์ดอร่อยอร่อย
เออต้องอย่างนั้นอ่า
เอาออกไป อันนี้เป็นธัญพืชสารพัดชนิด
โอเค ก็ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพดีต่อสุขภาพกินแล้วดีต่อสุขภาพ
ข้างล่างคือ ลูกชิด ไอศครีมรวมมิตรกะทิสด
<laughs>
อันนี้คือไปร้าน รถเข็นไอติมอ่ะ ที่ขี่จักรยานมาเอาหมดทุกอย่าง
อ่า
<laughs> ได้อันนี้ออกมา
ให้ผมเลือกนะวันนี้ผมเลือกคาเรคาเร โอ้ชอบไม่ชอบจริงไม่ชอบจริง
อะไรอร่อยเนาะส่วนผมนะครับถ้าเป็นจานคาวนะผมเลือก crispy pork sisig
อืม
เพราะว่ารสชาติมัน แปลกใหม่สดชื่นกรอบหวานเผ็ดเปรี้ยวครบสูตรเลยเป็นรสชาติที่คนไทยกินได้
ครบเลย อืม
ส่วนคาเรคาเรเนี่ยต้องคนที่สนใจจะลองรสชาติแปลกใหม่จริงๆถึงจะชอบ
แล้วชอบรสชาติเข้มข้นหน่อยมึงอืมโอเค
นะ
ครับผม
Oh, the dessert is very good.
How was it? Is it
Yes, I love it so much.
good? Thank you. Well, of course, for the viewers of
อ่าฮะ
our YouTube channel, Kim Tang Lung.
กินตามลุงโอ
Kim
กินตาม
เค
ลุง
Tang Lung, right? For the viewers and for the customers who want to dine in our Lola's Kitchen, we will give you 20% discount
อ่าฮะ
ว้า ว
for you.
โอ้ 20%
Wow,
Yes,
discount
20% that's big.
20% discount.
ตบมือสิครับจะรออะไรตบมือตบมือ <laughs> Thank you คุณมา
Yes, of course.
Thank you very much.
นะ 20% เลยนะครับส่วนลด
ครับผม
20% ครับ
สำหรับคนที่สนใจอยากจะมาลองทานอาหารฟิลิปปินส์นะ
Dine in มาเข้ามากินที่ร้าน
แต่สั่งจาก Grab
ไม่นับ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 มากินเฮ้ยแต่มาเถอะมาเถอะอร่อยอร่อยจริงๆ
Line Man ไม่ได้นะ ต้อง dine in นะ
อาหารกินง่าย และรสชาติเข้มข้น เปิดประสบการณ์ใหม่ๆของการกินลองมากินดูครับ
นะฮะสำหรับวันนี้นะครับกินตามลุงนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณมาร์คไว้นะครับแต่เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับแต่ก่อนจะไปนะครับอย่าลืม
Subscribe กดกระดิ่ง ช่องกินตามลุงครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ